คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนตุลาคม 2566 ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์มาดูกันว่าชาววันอาทิตย์ในเดือนตุลาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ อ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนาะ ในเดือนตุลาคม 2566 จะเป็นอย่างไรอ่ะใบแรกมาโอ้โห ใบแรกมาก็ร่ำรวยเลยคนที่เกิดในวันอาทิตย์ดูเหมือนว่าเดือนตุลาคม 2566 เนาะจะมีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสดีๆทางการเงินมีผู้หลักผู้ใหญ่ support สนับสนุนช่วยเหลือทางเรื่องของการเงินในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังเรื่องของระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินอะไรต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของการเงินการทองนะจริงๆใบแรกมาก็การเงินการทองแล้วนะแต่ต้องบอกว่าเงินมีมากมีโชคลาภเยอะก็มีคนช่วยใช้เยอะนะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าบางครั้งบางทีอาจจะมีเรื่องต้องเสียเงินจากลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักหรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณอาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทองหรือว่าคุณอาจจะต้องดูแลใครหลายๆคนก็เลยจะต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนิดนึงแล้วกันเนาะแต่ว่ามันมีเข้ามาแล้วมันก็มีเรื่องที่ต้องใช้นะคะ ใช้จากลูกหลานบริวารลูกน้องคนรักนี่แหละอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของ เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเหมือนครอบครัวกันเลยนะต้องบอกว่ามีหลักมีฐานมีความมั่นคงแล้วก็ มีจิตใจที่ดีนะที่จะช่วย support นะหรือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่ อยู่กันเหมือนครอบครัวช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีทีเดียวนะคะต่อมาค่ะเรื่องของ ความมั่นคงเนาะบ้านที่ดินทรัพย์สินดูจากพลังงานต้องบอกมีความมั่นคงเนาะหยิบจับทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จมีโอกาสมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองมีโอกาสที่จะผ่อนหลุดผ่อนหมดด้วยนะคะต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักอยู่ในโอวาทเนาะนะดูเหมือนเขาก็จะ support ช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ช่วยเหลือคุณได้ดีด้วยเช่นกันนะต่อมาค่ะเรื่องของปัญหาอุปสรรคมีไหมขอดูพลังงานหน่อยปัญหาอุปสรรคคือความเอื่อยเฉยของตัวคุณเองนะอยากจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จเร็วต้องรีบลงมือทำเนาะต่อมาค่ะเรื่องของความรักเจาะลึกกันหน่อยนึงความรักต้องบอกว่าถ้าโสดอยู่นะ มีโอกาสจะมีคนเข้ามาแต่อาจจะมีเจ้าของแล้วนะดูดีๆนะคะดูดีๆอย่ารีบร้อนส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่ามันยังคงคลุมเครืออยู่อาจจะต้องใช้เวลาแต่ก็มีโอกาสที่จะชัดเจนอยู่ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ต่างคนต่างมีเสน่ห์แล้วเติมความหวานให้กันหน่อยก็จะส่งผลดีกับความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ทั้งคุณและก็เขาจะดีมากขึ้นกว่าเดิมเนาะโอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยว ต่อมาค่ะในเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคอื่นๆมีอีกไหมขอดูพลังงานหน่อยปัญหาอุปสรรคคืออาจจะอย่างที่บอกไปนะเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินในที่นี้คือมันเหมือนกับว่ามีเงินเข้ามามีลาภมีโชคลาภเยอะก็มีคนช่วยใช้นะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการการเงินให้ดีแบ่งเป็นกองเป็นกองนะเป็นโถเป็นโถนะ จัดสรรปันส่วนให้ดีแล้วการเงินจะไม่ติดขัดในเรื่องของสุขภาพระวัง อย่างที่บอกไประบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะต่อมาค่ะเรื่องของความสำเร็จกันบ้างมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมโอ้โห ความสำเร็จไม่ต้องพูดถึงนะหยิบจับทำอะไรมันมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆอยู่แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจสูงมากนะในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรการงานดูเหมือนกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นเนาะหากช่วงที่ผ่านมามันเหนื่อยล้าก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นถ้าเกิดว่ามันดีอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะต่อมาค่ะเรื่องของโชคลาภกันบ้างมีไหมอ่ะ โชคลาภต้องบอกว่ามาจากการลงมือทำหรือมาจากการทำงานมากกว่าลาภลอยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลงมือทำให้เต็มที่เพราะจริงๆแล้วคุณมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดคุณยิ่งทำยิ่งมีโอกาสร่ำรวยยิ่งมีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามาเพิ่มเติมเนาะอ่ะสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกขอดูพลังงานหน่อยค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องการเงินล้วนๆเลยแสดงว่าคุณอาจจะต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีกว่านี้นะจริงๆแล้วมันมีเงินเข้ามาตลอดเวลาแต่บางครั้งบางทีพอบริหารจัดการไม่ดีส่งผลต่อสถานภาพทางการเงินของคุณหรือว่าสุขภาพทางการเงินของคุณด้วยเนาะเพราะฉะนั้นดูแลบริหารจัดการการเงินให้ดีแบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดีแบ่งเป็นเงินเก็บเงินใช้เงินลงทุนอะไรต่างๆให้มันเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็เหมาะสมแล้วสถานภาพทางการเงินหรือสุขภาพทางการเงินของคุณจะ รอดปลอดภัยแล้วก็จะไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆด้วยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคม 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย